ค่ะเราจะมาโกหกเพื่อนกันแบบอย่างเช่นอ่ะแต่เราค่อยไอ้นี่นะทุกคนอ่านไป คือคบกันมานานมากอะมาเดี๋ยวเราจะไอ้นี่อ่ะให้ฟังก่อน
จริงเว้ย เฮ้ยจริงๆเราลืม
อ่ะฟังของเพื่อน
อย่างนี้โกหกแน่เลย ชื่อจริงเราชื่อว่าอะไร
ตอบก่อนนะถ้าเราไอเนี้ยมันจะมันจะไม่ให้เราพูดไงเออเอาทุกคนมาละ
ไม่ลืมจริง ชื่อจริงอะจำได้อัญญลินแต่เราจำชื่อเล่นไม่ได้เว้ยลืม เอ้ย
ทุกคน
จริง เราจำเราจำชื่อเล่นไม่ได้เว้ย
อุ๊ยแม่งไอ้สัสอ่ะเออเพื่อนเราจะจับโกหกเก่งจัดเลยเพื่อนเพื่อนเลิฟอ่ะเราไปใส่ใหม่ก่อนเสร็จละยี่สิบเจ็ดเลย
อ๋อ เห็นไหมมันก็ไม่เชื่อ เนี่ย ถึงแม้เราจะโกหกเก่งแต่มันไม่ได้โกหกทุกอย่างเว้ย เราจำไม่ได้ อันนี้จริง
ทุกคน โคตรเวอร์
เราลืม แบบ เราไม่ได้จำเก่งอะเรา เราไม่ได้จำเก่งคือเราขี้ลืมอะเข้าใจปะเออ คนมันขี้ลืม
เอาเอาจัดหนักเลยอะ แบบเหมือนทะเลาะกันเลยอะ <laughs> ทุกคนเหมือนทะเลาะกันเลยคือคลิปเนี้ยถ้าเพื่อนรู้ก็คือแบบตายห่า <laughs> บอกเลยตายไม่พิมพ์ด้วยเออรู้สึกตกออกเฮ้ยโอ้ขอเราคนบอกชื่อจริงเนาะโอ้ยเราชื่อจริงไม่ได้โอ้ยเอิมเขาจะพิมพ์ว่าเดี๋ยวตัดไปตอนเขาพิมพ์เสร็จเลยเนาะคนอ่ะเขาพิมพ์เขาไม่ได้พิมพ์นะเขาพิมพ์แล้วก็ลบไปไม่รู้เขาเลยอ่านไม่ทันเออแจกอะไร
ฟิตเนส เช้าไปวิ่ง ร้องไห้แล้วไง
ลิงก์เหรอ
แล้วไปสอนมาเหรอ
ปาร์ตี้โอ้ไม่ปาร์ตี้เออไม่
ร้องได้ไงขี้มูก
เออไม่เป็นไรทุกคนคือคือตอนเนี้ยเออ
ออกไปไกลๆคนติดหวัดยิ่งนอนน้อยอยู่พี่เนี่ยร้องเลยร้องเลย
เออ เออมารอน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 อันลนอันลนอันลนแยงเล่นแยงไม่ร้องเพลงอีก
พูดเป็นอยู่ไม่กี่คำหรอกแม่ เดี๋ยวเดี๋ยวหลังๆลืม ฝึกพูดคำยากๆหน่อย
เฮ้ยพิมพ์ก่อนเกือบพิมพ์ว่าโอปอแล้วทุกคนเฮ้ยยอดเราส่งเสียงก่อนทุกคนอ่ะเราอะไร
เรื่องอีกเหรอ
ตอบไหมเนี่ย เออ เจงเราจะตอบไหม
นี่เขาชื่อว่าปอโปโอปอโอปอโปโปโปโอเหรอ
เราลืม
โอเค เดี๋ยวเราจะใส่เสียงนะคะ จะอัดเสียงอ่ะ
สรุปเราชื่ออะไร ชื่อโปเหรอโอเคโอเคโอเคจำได้ละชื่อโป
น่าจะไม่ค่อยนี้เท่าไหร่เนียนคำเนี้ยไม่ค่อยเนียน
จำได้ละ
หัวเราะเฉย เออเออเออตอนนี้อาจจะพูดไม่ได้นะทุกคน เดี๋ยวเราไอ้นี่ <laughs> แต่ไอ้นี่พูดไม่ได้ละหนึ่งสองสาม
เอาเป็นไร อ๋อ บ้าบ้า
อันนี้หนักมาก
ไม่ใช้ปูบ้าเปล่า ก็โปไง